สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Guest Diary นะคะ
วันเกิดก็มาขอแพนเค้กฟรีที่นี่ได้นะคะ
อันนี้ห้องเรา อืม ดี ความทรมานอย่างหนึ่งคือ วันนี้เก๊ก็จะไปหัวหินนะคะ เนื่องในโอกาสวันเกิดของเก๊เอง เดี๋ยวไปถึงที่นู่นจะเป็นยังไง เจอกันที่นู่นนะคะ
ก่อนจะเข้าที่พักแวะทานอาหารกลางวันกันซะหน่อยค่ะที่ร้านบ้านใกล้วัง และนี่คือกะละแมโบราณค่ะ ต้องใช้เวลาเคี่ยวถึง เจ็ด ชั่วโมงกันเลยทีเดียว เคี่ยวมาตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลย จะเสร็จ สี่โมงเย็น เราไปถึงก่อนก็เลยนกอดกินจ้า ร้านนี้ถือได้ว่าบรรยากาศเนี่ยดีมาก เพราะว่าติดทะเลด้วยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยเกดโทรมาจองโต๊ะก่อนเนาะ ก็เลยได้โต๊ะแบบใกล้ชิดทะเลสุดๆ ได้เห็นทะเลสุดลูกหูลูกตาไปเลยจ้า เมนูในวันนี้เรามีทั้งหมด สี่ รายการด้วยกันค่ะ นั่นก็คือถุงทอง ข้าวแช่ที่มีน้ำอบหอมมาก ข้าวผัดปลาสลิด แล้วก็ผักขมอบชีสค่ะ เริ่มทานกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าแต่ละอย่างจะมีรสชาติเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะ อืม อืมแต่อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย คืออะไรก็ไม่รู้เลย อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้เป็นปลาผัดค่ะเป็นปลาแล้วมาผัดกับน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
อืม อืม อันนี้อร่อยดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้มากับครอบครัวนะคะ ก็จะรับบทเป็นนางเรียบร้อย พูดน้อย พับเพียบนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้บรรยายถึงรสชาติอาหารให้ฟังเท่าไหร่เลย ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วรสชาติอาหารอร่อยใช้ได้เลยค่ะ
นี่ก็คือขนมหวานนะคะ เราเคเราสั่งมาสองอย่างนะคะ มีบัวลอยฟักทอง แล้วก็หน้าตาน่ารัก แล้วก็ขนมหัวล้านนะคะ นี่ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางไปที่โรงแรมแล้วนะคะ วันนี้เราจะพักกันที่โรงแรมเทวาสมค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลย
ถึงแล้วค่ะเทวาสมที่พักของพวกเราในคืนนี้นะคะ ก็เป็นรีสอร์ทขนาดเล็กบรรยากาศน่ารักนะคะ มาถึงก็กรอกเอกสารเช็คอินกันเล็กน้อยนะคะ เสร็จจากทางเช็คอินแล้วนะคะ ก็นี่เลยได้ Welcome Drink แล้วก็ขนมมาค่ะ
Welcome drink กันกลับมาลัว
หอมอร่อยทั้งน้ำทั้งขนมเลยค่ะ และแล้วก็ได้เวลาเข้าห้องพักกันแล้วค่ะ เราจองห้องแบบ Beach Front Villa ไว้นะคะ ติดสระติดทะเลวิวสวยเก๋กรุบกันไปเลยจ้า แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูของจริงกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
มุมกล้องอาจจะแคบไปสักนิดนะคะต้องขออภัยจริงๆเพิ่งได้กล้องมายังใช้ไม่ค่อยเป็นนะคะ
อ๋อตรงนี้จะเป็นส่วนเตียงเสริมใช่ไหมคะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวแปะรูปนี่ภาพรวมให้ดูอะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็นี่จ้าห้องนงห้องน้ำใดๆ
ขอบคุณมากนะคะ
ขออภัยลืมเปิดประตูให้ดูจ้า
ได้ค่ะ
ค่ะตรงนี้แอลกอฮอล์เจลค่ะ
เพิ่มเติมคูปองตัวนี้มีให้สองรายการสำหรับห้องอาหารค่ะ รายการแรกเป็นคูปองส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ใบที่สองจะเป็นฟรีของหวานค่ะ ทานอาหารหรือเครื่องดื่มแต่ต้องมูลค่า ห้าร้อย ขึ้นไป สองใบนี้ค่ะต้องการใช้จะต้องแยกกันใช้คนละบิลค่ะ แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ห้องอาหารได้เลย
เดี๋ยวขออนุญาตด้านในด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะในส่วน amenity นะคะจะเซตให้ทางร้านมีไว้เรียบร้อยทั้งหมดค่ะ ส่วนชากาแฟ snack ด้านนี้ค่ะรับประทานได้ทุกรายการค่ะ
มินิบาร์นะคะเซตให้ทางด้านนี้ค่ะ complimentary ทุกรายการเช่นกันค่ะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เด่นสะดุดตา อ่างจ้ะ อ่าง ดิฉันตกหลุมรักมันเรียบร้อยแล้ว อยากจะ ลงแช่แล้วจ้ะเนี่ยอะ
เรา
อุ๊ย ไม่รู้ตัวเลยอ่ะ จะโดนเซอร์ไพรส์หรอ
หน้าตาน่ารักมากเลยครับ อืม อืม อร่อย อร่อยมากค่ะอุ้ย อืม อืม อร่อย โอ้ย ดีอ่ะเป็นแพนเค้กสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นโปะแยมสตรอเบอรี่ แล้วก็เป็นไอติมสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็วิปครีม อร่อยมาก ก็มีธัญพืช สุดยอด วันเกิดก็มาขอแพนเค้กฟรีที่นี่ได้นะคะ
ค่ะ ก็ถึงเวลาอธิบายเรื่องอาหารเช้าแล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรานะคะสำหรับโรงแรมเทวาสมหัวหินเขาก็สามารถที่จะให้เรากินอาหารที่ห้องได้ ตรงนี้เดี๋ยวกิ๊กก็จะเลือกอาหารนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยทุกคนน่าจะได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งอาหารที่เสิร์ฟในห้อง แล้วก็อาหารที่ห้องอาหาร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้รอดูกันนะคะ ว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงค่ะ
เซตอาหารที่เสิร์ฟในห้องนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ American Style Continental Style แล้วก็ Eastern Style นะคะ ซึ่งส่วนตัวเกดเลือกแบบ Eastern ไปนะคะ ก็จะเป็นพวกข้าวต้มข้าวผัดอะไรทำนองนี้ แล้วก็ระบุเวลาที่ต้องการให้เสิร์ฟได้เลย แล้วก็เขียนชื่อเลขห้องลงไปค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงเย็นค่ะ เราก็มานั่งเล่นกันที่ริมหาด อันนี้ห้องเรา ใกล้นิดเดียว เดี๋ยวพาไปเดินดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันดีกว่านะคะ
สำหรับหน้าหาดตอนเย็นน้ำยังไม่สูงมากก็สามารถเดินเล่นได้ค่ะ การตกแต่งของรีสอร์ทที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบย้อนยุคนิดๆนะคะ ตัวอาคารเนี่ยถ้าสังเกตก็จะหน้าตาคล้ายๆกับเรือนขนมปังขิงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เอยการแต่งตัวของพนักงานเอยทุกอย่าง match กันอย่างลงตัว มันได้ย้อนยุคกลับไปในช่วงละครคุณชายจุฑาเทพกันเลยนะคะ เอ๊ะนี่ฉันได้มาออกเดทกับคุณชายหรือเปล่า รีสอร์ทถึงจะไม่ใหญ่มากแต่มุมถ่ายรูปเพียบนะจ๊ะ
ตรงนี้ก็จะมีส เซตม็อกเทลตั้งแต่กี่โมงนะคะหกโมงเย็น
หกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
สามารถกินได้ตรงบริเวณนี้เลย หรือจะเป็นตรงมาโยกตรงนั้นก็ได้ใช่ไหมคะ
เชื่อว่าถ้าใครเข้ามาในโรงแรมนะคะ ต้นไม้รูปหัวใจต้นนี้จะต้องเด่นสะดุดตาแน่นอนค่ะ และก็ถึงเวลาที่เราจะได้ลองชิมม็อกเทลของทางโรงแรมแล้วค่ะ ซึ่งทางโรงแรมก็จะมีม็อกเทลให้เราเลือกทั้งหมด สาม แบบค่ะ เรามากัน สาม คนก็ลอง สาม แบบเลยจะได้รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
อู้สีฟ้า อันนี้ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้ซีดีครับ
บรรยากาศโดยรอบโซนห้องอาหารตอนเย็นค่ะ
มาลองกินอันนี้กันดีกว่า อันนี้เป็นแองกัสทะเลอะไรนะวะฟิยอง
Filet mignon.
อืม เนื้อก็นุ่มดีนะคะ ซอสอร่อย เดี๋ยวมาลอง pork chop ซอสพะแนงสิ อืม ซอสพะแนงเขาอร่อย ซอสพะแนงเขาอร่อยมาก มันจะแบบหวานหวานเผ็ดเผ็ด อร่อยมาก อืม ความทรมานอย่างหนึ่งคือ
คืออะไร
ยุงกัด
บอกให้ฉีดไง เออ
ฉีดแล้วนะ
นี่แม่แม่ไม่กัดฉีดฉีดแขนฉีดเอ้ยฉีดขาเนี่ย
เพราะว่ายุงมันไม่ค่อยกัดคนเลือด เอ บี หรือเปล่าอืมคุณรัตยา
อืม
ดูเลยนะทูบีอ่ะ
เอ
เออ
ป้าให้ป้าพูดจาใจร้ายกันอีกแล้วอ่ะวันนี้ป้าลืมมันเกิดกันไปรอบหนึ่งแล้วนะแล้วป้ายังลืมไม่ครบเรื่องกันอีกเหรอ
แล้วลืมจริงๆนะเกณฑ์ไม่ใช่
อืม อร่อยมากพะแนงอร่อยมากแบบ อร่อยมาก การรีวิวขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลด้วยนะคะ
พอใจ อืม
สุดแต่เกดอะชอบมากพะแนง pork chop พะแนงเกดว่าแบบ น้ำพะแนงเขาแบบขลุกขลิกอร่อยรสชาติแบบ ไม่หวานไปไม่เผ็ดไปแบบกำลังดีโอ้ปลาหมึกให้เป็นตัวเลย กุ้งสองส่วนแบบ grill ซีฟู้ดก็ก็ให้น้ำจิ้มมาสามแบบนะคะ
แฉะแฉะ
ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มหนึ่งที่เป็นแบบรสชาติเหมือนเนยๆนิดนึง อีกอันหนึ่งอ่ะเกดเกดก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่ว่า อันเนี้ยรสชาติเขาจะแบบอมหวานนิดนึงค่ะอันเนี้ยให้มันมีรสขิงๆนิดนึงอ่ะเกดว่าอันนี้อร่อยว่าอร่อย แล้วแต่ว่าจะชอบจิ้มแบบไหนเพราะว่าถ้าปกติชอบจิ้มแบบซีฟู้ดเลยก็โอเคอร่อยคนละแบบสามอันข้าวที่ให้มาใน
อืมอืม
grill ซีฟู้ดก็หอม
อ้าวเหรอ
ใช่ คุณแกว่าข้าวเขาหอมนะป๊าใช่ไหมป๊ากินแล้วรู้สึกใช่ไหมว่ามันหอม
ก็มันทำมาเรื่อย
อืมแบบมันทำมา อร่อยอ่ะ
อร่อยค่ะ อร่อย เอาง่ายๆคือสามอย่างอร่อยทุกอย่างเลย แพนเค้กที่เขาให้เป็น complimentary ก็อร่อยมาก แปลว่าอาหารที่นี่แบบผ่าน กุ้งลายเสือ อืม กุ้งอร่อย ข้าวเผาไม่แห้งไป แล้วก็ไม่ได้ฉ่ำเกิน กุ้งลายเสือคือดี very good อันนี้เป็นขนมที่เราได้ฟรีจากการคูปองมาแลก อืมทางพนักงานมา turn down ให้แล้ว ที่สำคัญถ้าเป็นวิลล่าก็จะได้ ซี ที เซตอันนี้ด้วยนะคะ ถึงเวลาที่ฉันรอคอยมาทั้งวันแล้วเจ้าค่ะ อีฉันก็เริ่มนะคะ โรยอะไรใดๆที่เขาให้มาอะ คนไปคนมาอะ พร้อมแล้วจ้าหอมมาก ขอเวลาไปแช่ตัวก่อนนะจ๊ะ คุณค่ะ
อันนี้ขอเมาส์น้องน้องสองตัวนี้หน่อยอาบน้ำเสร็จแล้วตัว oil ตัวนี้นะคะคือหอมมากกลิ่นคล้ายๆมะลิส่วนตัวนี้เป็นกลิ่นแบบเย็นๆนะเป็นเกลือเกลือสมุทรดีมากหอมมากคู่นี้ Marine salt to recharge your body and mind bath oil to nourish your skin
อ่ะ เป่าเทียนอีกรอบจ้า เป่าอีกรอบจ้า กรุบกรุบสองรอบจ้าวันนี้ อ่ะ โพส โพส
เป็นแบบนี้นะคะสงสัยอยู่ติดทะเลไปหน่อย
เรียบร้อยค่ะ วันนี้ day one จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย Good morning ค่ะทุกคน พอดีอยากมีโมเมนต์แบบอ่ะตื่นขึ้นมาดูวิวชมนกชมไม้อะขอซะหน่อยละกันนะคะ คลิปนี้ ว่างจัดไม่รู้จะทำอะไรนะคะ ก็สร้างคอนเทนต์นิดนึงเงี้ยอากาศยามเช้าสดใสมาก อาหารเช้ามาแล้วจ้า เย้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 ค่ะ หน้าตาน้องอาหารเช้าวันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเซต Eastern นะคะ ก็จะมีข้าวต้ม เลือกได้ว่าจะเป็นหมูกุ้งไก่ได้หมดเลย มีสลัด มีขนมปัง มีเป็นข้าวผัดประจำวันนะคะ นี่นะคะ การทานอาหารเช้าในห้องนี่คือภาพที่คาดหวังเอาไว้นะคะ จิบชาสวยๆ ทานข้าวงามๆ ดูวิว ตัดมาที่ความจริงจ้า อ่ะ จ้วง อ่ะ โอเค นี่แหละจ้ะชีวิตนะคะ คุณคะ ส่วนอันนี้เป็นภาพบรรยากาศของห้องอาหารยามเช้านะคะ พอดีวันนี้ป๊ากับมาเขาไปทานอาหารกันที่ห้องอาหารนะคะ ก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศของห้องอาหารยามเช้ามาให้เราได้ดูกันด้วยค่ะ
บุฟเฟ่ตอนเช้าอาหารเช้านะครับ สปาเกตตี้ครับ แล้วก็เป็นพวกเบคอนแฮม เนื้อไส้กรอกครับ
ข้างห้องเราเลยจ้า
สระน้ำที่นี่สวยมากนะคะ เสียดายไม่มีเวลาลง คือไม่อยากจะเปียกขึ้นมาอาบน้ำใหม่ขี้เกียจมากจ้ะ เลยตัดสินใจนั่งริมทะเลดูวิวสูดกลิ่นทะเลชิลๆ เพราะว่าไม่มีคนเลยนะคะ บรรยากาศดีมาก ไม่ต้องกลัวคนเลยจ้ะ
Good morning ค่ะ เพิ่งทานข้าวเช้าเสร็จนะคะตอนนี้เกก็มานั่งเล่นอยู่ริมหาด คือตอนนี้แบบ เดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะบรรยากาศดีมากเลยนะ คือแดดมันเปรี้ยงแต่ว่าลมมันเย็นค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีใครเลยอยู่คนเดียว ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดไว้ แม้ว่าแดดมันจะร้อนมากนะคะ แต่ว่าอากาศไม่ได้ร้อนเลย ทริปนี้นะคะ ความตั้งใจก็คือมาพักผ่อนกับคุณพ่อคุณแม่ที่หัวหิน รอบนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ใช้ชีวิตทั้งหมดของทริปนี้อยู่แต่ในห้อง เทวาสมหัวหินเนี่ย ถ้าถามเกดนะ สิ่งที่ดีที่สุดในเทวาสมหัวหิน เกดชอบอาหารมาก
อาหารอร่อยมาก คือเก๊กินอะไรก็อร่อยอะคือตั้งแต่ที่เราได้แพนเค้กที่เป็นแบบ complimentary ของวันเกิดอะค่ะ อันนั้นก็คือว้าวหนึ่งละ เสร็จปุ๊บกินข้าวเย็น อร่อยอีก ข้าวเช้า อร่อยอีก ใครที่ชอบทานอาหารอร่อยอร่อยนอนโรงแรมบรรยากาศชิลๆที่นี่น่าจะตอบโจทย์นะคะ แต่สิ่งหนึ่งอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Wi-Fi หมายถึงว่า Wi-Fi ที่นี่มันอาจจะมีหลุดๆบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเช็คอะเขาก็ยินดีที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็มาแก้ไขให้ ยังไงก็ลองดูค่ะ
เนี่ยมีแค่ประมาณ ยี่สิบสี่ ห้องเองมั้งคะแบบรวมวิลล่าแล้ว เพราะฉะนั้นนะที่นี่ก็จะค่อนข้างสงบ
ไม่ได้ลงสระแต่ก็ขอให้ผิวหนังได้สัมผัสสระสักนิดก็ยังดีเดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงอ่ะมายืนเป็นกำลังใจให้กลัวอีลูกตกสระ ก่อนกลับขอมีโมเมนต์สวยๆหน้าวิลล่านิดนึงนะคะ จิบชาสักนิดนะอ่ะดูวิวสักหน่อย ชานี้เป็นชา turn down เมื่อคืนนะคะ แต่ว่าอิ่มข้าวเย็นทานไม่ไหวเลยเอามาเป็นชายามสายก่อนกลับกรุงเทพ
เราเช็คเอาท์แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ร้อนมากเลยได้ที่คั่นหนังสือเป็นที่ระลึกด้วย แล้วก็เมื่อคืนนะคะ แช่อ่างแล้วแบบชอบออยมากเลยซื้อมาอันนี้ราคา สองร้อยสี่สิบ บาท ช่วงนี้ถ้ามาพักที่นี่ก็ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บ๊ายบายเทวสม
ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เกดด้วยนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนขออภัยด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ